มีอะไรแจ้งเชิญนะ ท่าน
คำว่า RAINs นะครับย่อมาจาก Research and Innovation Networks ว่าเขียนให้สั้นๆคือ Lower Central Province มหาลัยกับอุตสาหกรรมมาร่วมกัน ก็ไปให้มหาลัยทำพอมหาลัยทำเสร็จก็ back จาก concept อันนี้นะครับ ก็ทางสวกเนี่ยก็ได้มีการมรดกที่เป็นราชภัฏ เราได้ทุนต่อเนื่องมาประมาณ3ปีเราจะรายงานความก้าวหน้าช่วง 2 เดือนแรกหลายผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นกรรมการนะครับ ประชุมวันนี้เป็นการประชุมครั้งที่1นะครับ ก็ยังไม่มีการรับรองนะครับ
ซึ่งเวลาเราทำเรื่องขอทุน แยกจากกระทรวงศึกษาธิการที่เอาตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงอุดมศึกษาเพราะนั้นน่ะกระทรวงนี้ก็จะมีชื่อยาวนะครับอาหารพืชผักผลไม้ต่างเนี่ย เราก็เลยเอาแนวคิดนี้เข้าไปแล้วก็จับมือกับกาญจนบุรี
สำหรับในด้านทางอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีค่ะ ค่ะในส่วนของแผนงานนี้ก็ เป็นอาจารย์สาขาวิชาเทคโนโลยีและศิลปะการประกอบ
ช่วยเหลือชาวบ้านหรือชุมชนในแถบพื้นที่ค่ะ แล้วก็
เรื่องของการต่อยอดผลิตภัณฑ์พืช หรือผลิตภัณฑ์